อยากทำอ่ะก้อยแต่ไม่มีเวลาเจอไหมคำนี้
เจอค่ะ
นะพี่ก็ว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่เจอบ่อยมากอยากทำอ่ะแต่ไม่มีเวลา เนาะต้องบอกอย่างนี้ เราทุกคนมีเวลาเท่ากันคือ24ชั่วโมง วันนี้ถ้าเป็นเพื่อนสนิทสนิทกันนะก้อยพี่จะใช้คำนี้เลยเฮ้ยวันนี้ เราเอาเวลาไปสร้างฝันให้กับคนอื่นไหม เราเอาเวลาไปทำความฝันให้กับเจ้านายเราไหม นะคะเราเอาสิ่งนี้กำลังไปทำความฝันให้คนอื่นหรือเปล่า นะคะซึ่งทุกคนมีเวลาเท่ากันแต่วันนี้ เราดีกว่าไหมเราเบียดเราเอาเวลาส่วนหนึ่งวันละ 1-2 ชั่วโมง มาสร้างอะไรคะความฝันของตัวเองมาสร้างธุรกิจของตัวเอง นะคะมาสร้างธุรกิจของตัวเองเพราะธุรกิจของเราค่ะนะคะมันง่ายมาก นะคะเพียงแค่วันนี้นะคะเรามีรายชื่อ นะคะรายชื่อเราชวนไปค่ะชวนคนสปอนเซอร์คนนะคะเหมือนเมื่อเช้านะมันจะมีพี่คนหนึ่งชื่อแพรพี่ลมนะ ซึ่งแกบอกเลยนะคะว่าแกจะชวนคนวันละ3คนแต่คนนี้โอ้โหเป้าหมายชัดเจนมาก ชวนคนวันละ3คนเห็นไหมคะมีรายชื่อไปชวนคนไปแนะนำคนระหว่างที่เราทำงานประจำอยู่เราก็สามารถที่จะ สร้างระบบในการที่จะสร้างรายได้ให้กับเราตรงนี้ได้ นะคะเรามีความรู้เราไปแนะนำคนค่ะ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้มันแตกต่างกันนะคะ ถ้าวันนี้เราทำโสตายอ่ะโสตายในงานประจำของเราอยู่อ่ะ ถ้าเราเป็นอะไรไปเราป่วยเป็นไงคะเฮ้ยนายจ้างเขาก็ จ้างคนใหม่มาแทนเราค่ะ ใช่ไหมคะถามว่าเราเป็นยังไงเราก็ต้องกลับบ้านไปอยู่ที่บ้านจริงไหม แต่วันนี้ดีกว่าไหมเราก็โอเคเราก็ทำงานประจำของเราแหละแต่ส่วนหนึ่งค่ะทุกคนคะ เราต้องสร้างระบบธุรกิจนี้ไปด้วย นะคะเพื่ออะไรคะ เพื่อที่วันหนึ่งนะคะระบบนี้มันสำเร็จปุ๊บนะคะ มันจะเลี้ยงเราค่ะมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตค่ะเพราะมันเป็นธุรกิจของเรา ใช่ไหมคะ นะวันนี้ นะคะเราอย่าทำงานจน เขาเรียกว่าอะไรคะ จนลืมคิดถึงอนาคตของตัวเอง นะคะหลายคนนะคะที่ อยู่ในที่ทำงานของลินนะคะ บอกว่าเฮ้ยฉันไม่มีเวลา อยากทำนะแต่ไม่มีเวลา แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเอาเวลาไปไหนหมด <laughs> นะคะ แต่เพราะว่าบางทีอะเนาะ เขามองว่าตัวเขายุ่งแต่เขาไม่เคยมองคิดถึงวางแผนในอนาคตข้างหน้าเนาะว่าเฮ้ยข้างหน้าเราจะเป็นยังไงข้างหน้าวันนึงเราทำงานไม่ได้ นะคะเราจะมีรายได้จากไหนเข้ามาเลี้ยงเรา แต่วันนี้มาการันตีนะน้องก้อยถ้าวันนี้เราสร้างระบบสร้างองค์กรของเรานะอย่าง น้อยๆเนี่ยเอาสัก300 400-500 คนอะ คนซื้อสินค้าประกันภัยอะค่ะเราก็มีรายได้ของเราตลอดจริงไหมคะถึงวันหนึ่งที่เรานอนป่วยอยู่เฮ้ยระบบตัวนี้มันก็ยังทำงานของมันนะเพราะประกันรถยนต์พรบมันก็ยังต้องซื้ออยู่จริงไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราอย่าไปสร้างฝันให้กับคนอื่นค่ะอย่าลืมสร้างฝันของตัวเองเนาะโอเค